ตัวนี้คุณก็อยู่กับแมวกูอากาหมอยนะฮะ ก็แปลกหมดทุกคนของกูจะไม่บอกนะ ลดเสียงไมค์แป๊บแป๊บหนึ่ง เพราะกูเป็นมนุษย์ดาวเด่งจะใส่ แม่งไม่แจกเหี้ยอะไรให้กูเลย นี่แหละคือไม่อยากเล่น แต่กูอยากเล่นไงสัปดาห์ที่แล้วไปสัตหีบมานะครับทุกคน ซึ่งมันจะมีอยู่สองโซน ตรงนี้หายตัวไปแล้วนะฮะ มันจะเป็นฟักทองเออนะน่าจะนึกภาพออกอยู่ ตรงนี้มันจะเป็นที่ทำ quest นะ ให้เอาผลไม้อะไรก็ได้นะฮะ ไปใส่ลงในนี้ ยิ่งน้ำหนักเยอะน่าจะได้มากเยอะ น่าจะได้เยอะมาก ไม่ก็ระดับ ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้าแบบพรีเมียม ซึ่งมันจะอัปเดตตรงตรงไหนไม่รู้เนี่ยแหละ นะฮะ ซึ่งกูรอก่อน มา เอ เอฟ เค ก่อน
ซึ่งความ
เฮ้ย มาหน่อยเฮ้ย เฮ้ย มึงไม่ต้องไปโฟกัสอันนั้นดิ มาโฟกัสเกมนี้ก่อน
สอน
เฮ้ย
ปุรฉัตร
โฟกัสเกมอื่น เฮ้ย ไม่มีสถงสถานะมาเลยวะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวผมจะอัดอีกทีตอนที่มันอัปเดตนะฮะ เจนเดียวเริ่มแจกแล้วหรอ เห็นสุริยะมา เริ่มแจกแล้วหรอ ดูไม่มีฮะ มึงจะแจกสถานะตอนไหน ไปกินข้าวก่อนนะ เจอกันสามทุ่ม เฮ้ย โอ้ย ไหนอะ เอ้ายังเงียบอยู่ เฮ้ยเจนเดียว ขยับขยื่นหน่อย แล้วนี่ก็คืออัปเดตใหม่นะ ขอไปดูแป๊บ อยู่ไหนวะ นี่นะฮะ นี่ก็คือร้านค้า แต่อีเวนต์ใหม่ตรงไหนวะ มันยังไม่มา วิ อืมไหน วิยังเงินไม่พอ ซื้ออะไรเยอะเกินไป มีพิกเก็ตธรรมดาด้วย ถ้าช็อปดีๆไม่เยอะ ก็คือซื้อตรงนี้ได้ นะ แต่สงสัยว่าอีเวนต์ใหม่อยู่ตรงไหน ผมไปหาข้อมูลอีกที แต่ไม่อย่างเดียวไม่มีอะไรเลย <coughs> พวกสถานงสถานะ ไม่มีเลยเหรอ ฮะ <coughs> แป๊บหนึ่ง อะไรวะ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาดูอีเวนต์ใหม่กัน ซึ่งอีเวนต์ใหม่ยังไม่รู้นะครับว่าคืออะไร เรามา อ๋อไม่เป็นไรครับเจนเดล ตื่นสายได้เหรอ รีบแจกเลยรีบแจกแค่นี้เหรอ มามาแล้วดีนะฮะ ดีนะฮะดิสโก้ ไงต่อมาอีกดีมาอีก ว้าวเจนเดียวมาแล้วนะฮะเจนเดียวกำลังนอนนอนอาบแดดอยู่นะ โอ้ เริ่มมาแล้ว อีเวนต์ใหม่มาอีกหนึ่งอีกฮะอัปเดตใหม่มาตอนสี่ทุ่มเหรอ เอาแล้วกูมาตอนสามทุ่ม คือยังไง หรือเปล่า แล้วอะไรเนี่ยเดี๋ยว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  มึงผสมร่างกันเหรอแหลกเยอะละนะภูเขาไฟขอฉลองหน่อยสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มาอินรอบนี้มาอินบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันผสมร่างกันนะทุกคนเมื่อกี้เห็นปะ เออนอ อ่าโอ้ยสวยเนาะ จริงๆคือดิฉันอยากอยู่สัตหีบมากคือแบบมันสวยอ่ะคือนี่จะมาบอกให้ทุกคน ยังไม่จงยังไม่แจกของเลยอ่ะเจนเดลแจกของเร็วเอาภูเขาไฟโหติ โอ้ยแครอทมาทำไมตอนนี้ โอ้ย ลืมปลูกแครอทอ่ะเอาเห็ดนี้ไปด้วย แค่เดียว โอ้สี่สิบกรัมเลย โอ้ อะไร เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มันจะเริ่มมาไหมล่ะ แหลกเนี่ย อ่ะแครอทหาย แล้วกูก็เผลอเก็บไอ้อีสองทุ่มนะสองทุ่มถึงสามทุ่มน่าจะเอาเวลาไปอัปเดตช่วยเอฟเปลี่ยนหลอดเออฮะ ส่วนสามทุ่มถึงสี่ทุ่มก็จะเป็นเวลาของกูการเรื่องบ้าน มันเริ่มมาเยอะแล้ว แสดงว่าเซนวิวยังไม่ลืมแค่เข้าไปอัปเดตเกมอื่นนะ ไปแล้วเครื่อง เนาะ แจกอีกแจกอะไรอีก เอ้ยหนึ่งดำมา โอ้โหจัดเต็ม มาที่แจกของแล้วเร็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 วแจกของเร็ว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  เร็วเกินโอ้โห ต้องสปริงเกอร์ไหนดีนี่ เต็ม โอ้ย กูใช้มันสิ้นเปลืองมากเลยนะ เรนโบว์ลิลลี่ไม่ใช่ดิ ไอเลเวลอะ ลูกอมโอ้ยฟุตบอล มาฟุตบอลต้องการทิศไหนทิศตรงโอเค กูเพิ่งไปดูฟุตบอลมานะฮะ ไม่ได้เพิ่งไปดูหรอกเพิ่งดูช่องมิสเตอร์บี นะฮะเดี๋ยวขอเตะบอลแป๊บนึง โอ้ยสึนามิก็มา ใช่ปะอีกเนี่ยเนี่ยมันตื่นเต้นตรงนี้อ่ะเออฮะมันจะออกทำไมนี่โอ้ยแหลกอีกอะไรมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแสงดีเจมา โอ้ อันนี้แบบเต็มตัวแล้ว คืออะไรอ่ะ แล้วไอ้ข้อความก็บังอ๋อแจกดิสโก้ เป็นดิสโก้ประเภทแสงโล่ง ยู เอฟ โอ มาว่ะโอ้ โอ้ยมาอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยมันทำงานแล้ว ไอ้เจ้ากะโหลกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงรอแป๊บนึงมึงรอแป๊บนึงนะนะนะ โอ้ยมองไม่เห็นแล้วแน่ เฮ้ย ดันเกิลเอกมาไหมเนี่ยโล่งเฮ้ยยังดีนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ย เวอร์ไปเปล่า เดี๋ยวมาประสานเสียงกันนี่ อะไรวะ เริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว เกิดอะไรขึ้น โอ้ยเยอะจัด โอ้โหอะไรไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้เนาะโอ้โผล่ไหนแล้วนี่ อะไรไม่มีเวลาตามหา ตัวอะไรอีกโอ้ ก็มึงดูดิมันกระดุกกระดิกอย่างนี้เนี่ยกูจะไปยังไงให้รอด โอ้ยนอกฮะ มึงดูก่อนไอ้นี่ไม่คิดอีกเมียมันไม่มี โอ้ตัวนี้ปะโอ้ยมันก็ หนี เฮ้ยตัวนี้ปะ เออใช่ด้วยไม่ได้แลไข่ กูต้องคลิกหลายๆรอบปะ คลิกหลายๆรอบไม่ได้อีก นะ เดี๋ยวอะไร อ๋อแครอทชีส มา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  ไม่ควรได้ตัวนี้แค่ซีเลย สุ่มเหรอ ถ้าได้เป็นฟักทองมันจะมีซี เออมันไม่ได้โหดมากกูยังไม่ได้เจอไอ้พวกตัวอะไรพวกนี้ยังไม่มีไปละเมื่อกี้กูมึนอะไรวะ อะไรมาอีก หอคอยอะไรวะ โว้ มาละมาละ โอ้ รอดไม่แจกแล้วหรอแจนเดียวเออโอเคดีดี กูหลอนเลยไอ้ แล้วไง ไงต่อ แล้วเราต้องทำอะไร เดี๋ยวนะ เฮ้ยกูหลอน นะ โหยกูหลอนนะ โอเคโอเคโอเคสงบสติ เดี๋ยว เห็นข้างไอ้นี่ โอ้ อะไรมาอีก ไฟแดงไฟเขียวโอ้ เนี่ยเวลาแบบเล่นไฟแดงไฟเขียวเลลี่ป๊อกมันชอบแบบยังไงนะระเบิดอะดูดิดูดูดูระเบิดเออมึงระเบิดต่อโอ้ย ไประเบิดไอ้นี่ไปฮะมันระเบิดเลมิซิสมาระเบิด เลลี่ป๊อปเนี่ย อืม กูไม่ได้เลเวลมา ก็ดูดิมันจะ กว่ามันจะไฟแดงจบมันก็ restock แล้ว เล่นในมือถือมันยากเนี่ยทุกคน เนี่ย มันเบรกไม่ทันเข้าใจไหมในมือถือมันลื่น Grandmother มาอีก Grandmother กูท้ออีกเห็นไหมมัน restock แล้วกูซื้อไม่ทัน นะจ๊ะแล้วก็น้ำแข็งมาอีก โอ้ โห อะไรมา อะไรมา ว้าว อันนี้สาธิตเมื่อ อี พี ที่แล้วแล้วนะ ให้เราเอาเบอร์รี่ใส่ลงไป แล้วมันก็จะมีแสงอะไรไม่รู้ออกมา ขอบคุณ อะไรอะกอลลี่ เนี่ยแหละโอเคจบ ดิสโก้มาอีกแล้ว วีเบ็ดล็อกมันก็วิ่งชนเนาะแม่งแหลกอยู่ ดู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 นี่นี่มันแหลกอยู่นะทุกคนดูดิแหลกนี่ ฮ่าฮ่าอย่างอีกโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเดียว อืม อะไรมา หลอน อะไรมา ขาวดำเลย หลอน ไอ้เหี้ยหลอนนะดูดิ ขาวดำ อืม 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 เริ่มสีแล้ว สีมานี่มาเออเออ ภาพสีมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวทำไมท้องฟ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ เอ้าท้องฟ้าค้าง อะไรวะ เนี่ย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  โอ้ นะฮะ time go to time to go นี่ ดีเจมาอีกแล้ว เสียงดังมาเดิมเติม เดี๋ยวอะไรมาอีก นกฮุกย่างระเบิดอีกแล้วฮะ โลลี่ป๊อปสำหรับคนโจ คนที่เกียจ เออ เมื่อไหร่อีเวนต์ใหม่จะมาเนี่ยเอ้า อะไรมาอีกผิด มันจะมีอันนึงเว้ยที่ กูอยากทดลองคือไอ้เจ้าดาบดาบปักดินน่ะ เห็นคนในคลิปเขาอะไรนะกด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 พอดาบแบบ ผุดจากดินปุ๊บใช่ไหมก็จะแจกสถานะอะไรไม่รู้อ่ะ อะไรวะ เฮ้ยมึงอย่าทำให้กูหลอนนี้ไหนอะไรมาอีก อะไร อ๋อเจนเดียวอ๋อซอมบี้ ซอมบี้มาอีก ฮะ โอ้ อะไร งงไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อพระอาทิตย์ตก โอ้โหกลัวไหมเลยเนี่ย ทอร์นาโดมาว่ะแต่เป็นทอร์นาโดเล็กยังไม่มาอืมอะไร อ๋อจบแล้ว แล้วเจ็ดวันก็ยังอยู่เนาะ อะไรมึงอย่า ไอ้เหี้ย อีกแล้วเหรอกูไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้ โอ้โหบรรยากาศแบบนี้กูไม่ชอบ มันหลอนเนี่ย เฮ้ย อะไรอีก อ๋อดีเจผสม ใช่ปะ ไม่ใช่หรอ อ๋อแสงดีเจ โอเคสีสันนะเฮ้ยชอบแบบนี้ อะไรมาเยอะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมึง อืม แผ่น โอ้ยแสง ง่วงแล้วเนี่ย มาอีกแล้วเหรอเมล็ดฟู แหลก กูแหลกมันมีไอหุ่นยนต์เนี่ยกูเก็บเมล็ดไม่ได้ มันแหลก จบแล้วชีวิตกูรอหลายวิแล้วยังพิมพ์ยังไม่เสร็จอ่ะ มันแหลกเกินเว้ย กูทำอะไรไม่ได้เพราะแหลกอย่างเดียวคำซ้ำไม่ได้ แหลกแล้วไอ้ข้อความสีดำด้านขวาบนจะเอาออกยังไงอ่ะมันขวางเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มไม่หยุดเลย โอ้ พูดแล้ว อะไรมา ดีเจ อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น มามารอรอที่สแตนเนี่ยนะสแตนรออยู่บนตู้หนังสือแล้วกัน แล้วก็ขึ้นสูงเกินนั้นอยู่บนต้นไม้ดีกว่าถ้ามันขึ้นสูงขนาดนี้นะ โอ้ แล้วไอ้หลอนมันจะมาทำไม อี ไอ้เหี้ยสูงจัดไอ้คนเฮ้ยมันสูงเกินไปเปล่าเฮ้ยนี่กูอยู่สูงระดับกี่เมตรเนี่ย โอ้ยเนาะ และนี่ก็คือมุมข้างบนนะฮะสวยมากเลย อะไรอ่ะ ร้อนมากเลยเฮีย อีกสองสิบวิเท่านั้นว่าบัวรดน้ำมาวะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง หนึ่ง ไหนไปไหนจ๊ะนี่ไงมาแล้วอัปเดตใหม่มาแล้ว โอ้ นี่ เจอแล้ว คืออะไรเอ่ยไอสีฟ้าๆทุกคนเดี๋ยวผมไปดูก่อนแบบสดๆเลย ว้าว นะ เฮียอะไรวะ มีซุปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย แอบตื่นเต้น แล้วคือยังไงอ่ะ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนเดิมใช่ปะ อันนี้ไงฟักทองที่ผมบอกนะ นี่ อัปเดตใหม่แค่ร้านนี้นี่ แล้วร้านนี้มันคืออะไร แค่นี้เหรอแจนนี่ แค่นี้เหรอ
ที่มันจะมีต้นไม้โง่ๆกับ
ตอนสามทุ่มอัปเดตเมล็ดใหม่
ไอ้ที่
นี้
ที่
แล้วไอ้สองเมล็ดนี้ก็ยังไม่ออกมาขาย ผมยังไม่ได้เลยสองเมล็ดนี้ จะได้เป็นเดือนเหรอ รอมานานมากเริ่มง่วงแล้วทุกคน ผมว่าจะจบคลิปเลยไหม เดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวส่วนที่เหลือผมจะจัดการเองนะฮะก็ขอเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวผมไปละบ๊ายบาย